พระพุทธเป็นที่พึ่งของเรา พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา แล้วก็พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา บิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นที่พึ่งของเรา คุณงามความดี ก็เป็นที่พึ่งของเรานะ ความชั่วทั้งหลายเป็นที่พึ่งไม่ได้ แล้วก็นิสัมมะกรณังเสโย ใคร่ควรทบทวนก่อนแล้วค่อยลงมือทำดีกว่า สุขกายสบายจิต สุขกายสบายใจนะ จะทำไงเนาะจิตมันถึงจะสบาย จิตมันจะไม่วุ่นวาย จะทำไงเนาะกายมันได้เป็นสุข จะทำไงนะความคิดของเราเนี่ย จะเป็นปกติ ก็ต้องปฏิบัตินั่นเอง ปฏิบัติ เรียนรู้ศึกษาฟังแล้วเข้าใจ นำมาปฏิบัติ จนกว่าจะได้รับความสงบร่มเย็น รักษากาย รักษาวาจา รักษาจิต รักษาใจนั่นเอง ให้อยู่ เป็นปกติ กายก็ไม่ไปทำร้ายใคร วาจาก็เช่นกัน อย่าไปเบียดเสียด ยัดเยียด เรื่องไม่เป็นเรื่องให้กับคนอื่น นินทาว่าร้ายเป็นต้น เป็นวจี คือคำพูด วจีวาจาเนี่ยนะ ถ้าเราเข้าใจก็เออก็มีความสุขไม่ผิด <coughs> ทางกายไม่ผิด ทางวาจาก็ไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผ่านกับใคร ไม่ผิดไม่ผ่าน ผ่านตัวนี้คือหมายถึงว่า พอผ่านสลาแล้วก็รอลิงนะ <laughs> ผ่าน หัวจิตหัวใจทีนี้ สงบร่มเย็น เพราะเราเติม สิ่งที่ดีๆเข้าไปในหัวจิตหัวใจของเรา วันนี้หรือพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เขาทำหน้าที่ของเขาอยู่อย่างนั้น แต่แยกเขาบอกว่า ความเห็นต่างเห็นได้ ความเห็นต่างเห็นได้อยู่ แต่ไม่ใช่ว่าถึงขนาดโอ้โห สร้างปัญหาแตกเล่าวิวาทะกันเนี่ยเป็นต้นวิวาทะ ความเห็นต่าง ถ้าหนักๆเข้าทีนี้ ความเห็นแปลว่าทิฏฐิแปลว่าความเห็นนะเนาะทิฏฐิแปลว่าความเห็น ชัดเจนนะ ถ้าเติมข้างหน้าว่ามิจฉาทิฏฐิโอ้ยุ่งเลย ความเห็นผิด ถ้าสัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นเห็นความเห็นเป็นสัมมาเป็นสัมมา ถ้าเติมข้างหน้าสัมมาปฏิบัติก็ดีสัมมาทิฏฐิก็ดี ก็เป็นฝ่ายที่ดีเป็นฝ่ายบุญฝ่ายกุศล ถ้าเทียบในกลุ่มเขากลุ่มของคำว่า ไม่ ทุจริตทางกายไม่ทุจริตการถ้าทุจริตทางวาจา ไม่ทุจริตทาง ใจนะ ก็ตรงกันข้ามกับว่าสุจริตนะ กายก็จุดสุจริตวาจาก็สุจริต ใจก็สุจริต ความร่มเย็นมันจะหายไปไหนความร่มเย็นสงบร่มเย็น ถ้าทิฏฐิวิบัติทีนี้โอ้โหยุ่งเลยนะ หนักเลย ทิฏฐิวิบัติความเห็นมันวิบัติไปแล้ว ลำบากเลย จะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันอาทิตย์วันพฤหัสอะไรทั้งหมดเลย ถ้าคำว่ามัน วิบัติจะยุ่งเลย วิบัติ หายนะ ตามมาแล้วมันให้ผลแล้วอะไรถ้าเราไม่เลิกลา จากการทำชั่วมันก็จะเล่นงานเราต่อไป มันก็เป็นผลอยู่ต่อไป ถ้าระหว่างคนสองคนสองคนสามคนหรือกี่คนก็ช่าง ถ้าเรื่องบางเรื่องก็ อภัยทานกันบ้าง อภัยซึ่งกันและกันบ้าง เขาพลาดบ้าง เราก็มีพลาดบ้าง เราก็มีโอกาสที่จะพูดผิดบ้าง แต่บางคนพูดพูดได้ดี ถูกใจ แต่มันจะถูกใจทุกคนไหมล่ะหรือการกระทำทางกายก็ดี ไปทำแล้วมันถูกใจคนทุกคนไหมล่ะ มันก็เลยมีอิจฉาตาร้อนวุ่นวี่วุ่นวายไปหมด เห็นเขาได้ดีกว่าเราอ้าวแล้วทีนี้ อยู่ไม่เป็นสุขแล้ว เห็นเขาได้ดีกว่าเรา เขาเป็นคนดีกว่าเรา อยู่ไม่เป็นสุขแล้วตัวตัวเองทุกข์แล้ว ทุกข์เสียเองอะไรลักษณะ ท่านก็บอกโอ้พอยินดีเขาเถอะ ถ้าเขาได้ดี ในเมื่อเขา ได้ดีเขาสมหวังก็พอยินดีเขาเถอะ เราจะได้มีความสุขไปด้วย แต่ถ้ามัวไปอิจฉาตาร้อน คนเกิดขึ้นมาต้องพ่อเคยเทียบ เทียบได้ชัดเจนเลยนะพี่น้อง ตื่นขึ้นมา ทำโน่นทำนี่ อยู่นิ่งไม่ได้ เขาเรียกหุงข้าวหุงปลาคนที่ทำบุญคนที่ใจบุญสุนทานก็เตรียมของใส่บาตรอะไรอยู่อย่างเงี้ย แต่ยังเป็นสิ่งที่ดีด้วยวาจาก็ดี ที่อยู่ร่วมกันมา ทวนไตรมาสสามเดือนมันกระดกขัดใจกันบ้างไม่ถูกกิเลส กิเลสเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว มีที่ไหนบอกกิเลสดีตัณหามันดี คนเมาเหล้าดี คนเสพยาบ้าดี คนดมกาวทำนู่นทำนี่สร้างความเดือดร้อน เป็นคนดีคงไม่ได้บอกอย่างนั้น คนดีมันอยู่ตรงไหนล่ะ มันเลือกที่จะทำได้ก็ให้ตั้งอกตั้งใจทำเท่านั้นเลย หลวงพ่อเช่นกัน อาศัยชาวบ้าน อาศัยชาวบ้านคนที่ใจบุญที่เข้าใจ เขาทำเพื่อบุญเพื่อกุศลทำเพื่อตัวเองนั่นเอง แต่ก็อาศัย เรื่องธรรมะ เรื่องวัดเรื่องอะไรอุปถัมภ์ค้ำชูไม่มีโอกาสได้ไปบวช แต่ในเมื่อโอกาสได้ไปบวชแล้วเนี่ยทำดีดีกว่า ได้ประพฤติปฏิบัติเข้าใจธรรมะอะไร หลวงพ่อไม่ได้กล่าวถึงทั่วถึงนะตรงนี้นะก็มีคนติดตามคนนั้นคนนี้บ้างก็บางทีก็ติดตามย้อนหลังอะเนาะ ติดตามย้อนหลังทำอะไรก็ช่าง ถ้ามัวแต่ไปยกยอปอปั้นกันไม่แต่ไปเชิดชูกันอยู่ตรงนั้นหลวงพ่อว่าติชมกันบ้าง มันบกพร่องตรงไหนแต่อย่าเอากิเลสมาเป็นตัวชี้วัดคนอื่นนะอย่าเอากิเลสตัวเองมาชี้วัดคนอื่นอะไรลักษณะ ถ้าในสังคมเนี่ย ทำงี้น่าจะดีกว่า เราไม่ใช่ทำงานคนเดียว เราทำงานตั้งหลายคน เราก็ดูเขาดูเรานะ เรายื่นมือไป เขาก็ยื่นมือมาหาเรา ถ้าเรายื่นไปอย่างเดียวโอ้แย่เลย ถ้าเราเป็นฝ่ายยื่นอย่างเดียวหรือเขายื่นมาอย่างเดียว ท่านเปรียบเทียบว่าถ้ายื่น วัตถุสิ่งของนะ ยื่นไปแล้วคนคนรับ มือย่อมอยู่ต่ำก็ ย่อมอยู่ต่ำกว่า ก็รับไงเป็นคนรับอยู่ต่ำกว่า คนที่ยื่นให้ย่อมอยู่สูงกว่าประมาณนั้นนะคุณงามความดีเช่นเช่นกัน มันก็สูงกว่า สูงกว่าความชั่วแน่นอน อย่างที่หลวงพ่อเทียบว่าทุจริตฉ้อโกง มันตรงข้ามกับคำว่าสุจริต ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา คำพูดก็เช่นกันนะเนี่ย คนพูดเก่งพูดดีมีแต่เราทำดีหรือยัง เขาทำดีมาพูดไหม หรือเขาอ่านมาพูดหรือเขาจำมาพูดถ้าจำมาพูดเขาเรียกว่าสัญญา สัญญาจำมาพูด จำของคนอื่นมาพูดอะไรลักษณะ เผลอๆยกเป็นผลงานตัวเองเลย <laughs> ยุ่งเลย ยุ่งเลย เขาบอกว่าภูมิปัญญาหรือ ทรัพย์สินทางปัญญา แต่ของเขามาเป็นของเราซะอย่างนั้น เราต้องเข้าใจด้วยนะเราเป็นเรา เราเป็นเรา เราไม่ใช่เป็นเขาเขาก็เช่นกันเขาก็ไม่ใช่เป็นเรา อาศัยพึ่งพาอยู่ด้วยกัน อยู่ไปอยู่มาก็ล่วงหล่น เหมือนกับ ที่หลวงพ่อพูดเรื่องความตาย คนนั้นตายคนนี้ตาย คนนั้นสิ้นใจคนนี้จอดแล้วจอดแล้วจอดสนิทเลยนะ หลวงพ่อไม่ได้แปลก มันมีโอกาสแล้ว เราทิ้งช่องทิ้งโอกาสไปไหน ต้นที่สุดของมัน อืมทำดี ได้รับความสุขหลวงพ่อจะว่าคำว่าติชมอย่างนี้เป็นต้น บางทีก็เกิดทำงาน สายงานมันกับสายงานเดียวกัน ทิฏฐิความเห็นอ่า อ่าทิฏฐิความเห็นในเมื่อมันลงลงร่องลงรอยมันเข้าที่เข้าทางนะ เกิดความเห็นต่างเข้าไป เราต้องวิเคราะห์แล้วมันยกมาคนละที่ท่านเปรียบเทียบมันกันเมื่อก่อนนั้นท่านไม่ใช่เมื่อก่อนทุกวันก็ใช้ได้นะ มันเขาบอกว่า ตาบอดบอดสนิทเลยนะตาเนื้อ ตาบอดคำช้าง ตาบอดคำช้างฉันยกขึ้นมาเปรียบเทียบแล้วก็ เป็นคำสอนซ้อนได้ตลอดนะเนาะ ถ้าคนใส่ใจ ถ้าคนไม่ใส่ใจก็อย่างที่ หลวงพ่ออยู่เมืองมหาสารคามเหมือนกัน ลูกหลาน มาศึกษาเราเรียนจบทุกคนไหมไหม ไม่ใช่จบทุกคนนะจบแล้วได้ทำงานทุกคนไหม ก็ไม่ใช่ แต่ถ้าพูดถึงเข้าใจถ้าสมมติว่า แต่เราต้องทำความเข้าใจนะ ก็ผลผลิตออกมามากไง จะได้ทำงานทุกคน ตั้งหลักปักฐานได้ทุกคนก็ไม่ใช่ แต่มันมีตัวเลือกของมัน เราเลือกที่จะทำอะไร บางคนจบปริญญาไปขายส้มตำแล้วมันแปลกที่ไหนมันก็ไม่ได้แปลก ถ้างานที่มันสุจริตนะ ถ้าฉ้อโกง โดนลูกหลานโดนหลอก มีเยอะเลยนะ มีเยอะเลย หลอกไป เขาหลอกไปเขาได้ได้ทีเขาข้อขู่บังคับ เอาง่ายต้องหาเงินหาได้มีงานมอบงานให้ แล้วก็ต้องทำงานให้เข้าเป้าด้วยนะให้ได้ ให้ได้เป้าด้วย เขาถ้าสมมติเขากำหนดนะ ให้หาได้วันละหมื่นนะ เกิดไม่ได้โอ้โห บังคับขู่เข็น เหมือนกันหลายๆเรื่องที่ แก้ปลายเหตุ เหมือนกับจะทำลายทำลายพันธุ์ พันธุ์ต้นไม้อะไรก็ดีนะก็ดีเมื่อจะไปเด็ดกิ่งมันนะนะ มีแต่ไปสอยกิ่งมันยอดมันเฉยๆถ้าจะทำลายมันจริงๆนะรากเหง้ามันอยู่ตรงไหน ความชั่วทั้งหลายก็เช่นกันเราก็ต้องถอนรากถอนเหง้ามันนะ เราต้องไปเสริมปลูกเสริมในสิ่งที่ดี อันนี้ไม่ต้องการแล้วตัดทิ้งแล้วได้ยินบ่อยเนาะ สวนยางหมดแล้ว ตัดทิ้งแล้วปลูกอย่างอื่นอะไร ปลูกอย่างอื่น ขณะที่ปลูกไปด้วยกันเนี่ยอันนี้มันเราก็ต้องเราก็คำนวณได้อยู่แล้ว สิบปีมันถึงจะได้ให้ผลแก่เรา แต่ขณะที่ระหว่างหนึ่งถึงเก้าปีเนี่ย เราจะทำอะไร เราปลูกแทรกปลูกแซงได้ไหมอะไรลักษณะ เราต้องอ่านงานอย่างนี้ อย่างยกตัวอย่างเราเวลาทานข้าวมันติดคอไหมท่านท่านไม่ห้ามนะว่าอย่าไปแก้ไข ปล่อยไปตามธรรมชาติ <laughs> คงคงไม่ใช่ ก็ต้องช่วยแก้ไข อาจจะเป็นน้ำบางอะไรวิธีการต้องศึกษามา ข้าวติดคอเนี่ย ถ้าติดหลอดลมโอ้ ยุ่งเลยนะยุ่งเลยอย่างนี้เป็นต้น เราก็ต้องรู้จักเออคำว่าฉุกเฉิน อ่าเหตุสถานการณ์มันฉุกเฉินไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดคิดมันเป็นให้เรา เห็นอยู่บ่อยๆมันปรากฏอยู่บ่อยๆ ถ้าเราไปตีโพยตีพายโอ้เป็นแต่พ่อแต่แม่เราเป็นแต่เฉพาะเรา ถ้าถ้าลักษณะอย่างนั้นถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นทุกคนพร้อมๆกันก็แสดงว่านั้น คือหมายถึงว่าเราต้องก็ดูผลนะนะ เหมือนกับที่ท่านกล่าวเอาไว้ ที่ที่ท่านเรียกว่าสุบินนิมิตหรือเรียกว่า ลางบอกเหตุมันเป็นลางบอกเหตุ มันเป็นลางสังหรณ์มันเป็นอย่างที่เราคิดไปเลยนะ บางทีก็ใช่เลยเลย ชีวิตเราแท้ๆเราจะทำไมต้องให้คนอื่นมาทำนายทายทัก ชีวิตของเราแท้ๆเลย ทำไมต้องอาศัยหมอ หมอดูโหรทำนายทายทัก มันก็เป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละเราขณะที่ทำทำนายทายทักเราต้องทำความเข้าใจแล้วทุกคนประกอบสัมมาอาชีพ คนที่ตกอับตกระกำลำบากอย่าง ก็อยากจะพ้นกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา ได้กำลังใจจากคำพูดท่านหน่อย แต่คำพูด แบบผู้ ดำรงธรรมเป็นผู้มีธรรมะ ในหัวจิตหัวใจ เขาไม่ได้หวังผลอะไร ได้ดีเพราะคำสอนได้ดีเพราะคำพูดได้ดีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่บางคนเนี่ย ประกอบสัมมาอาชีพหมอดูก็เขามีปากมีท้องอย่างที่หลวงบอกคนคนขับรถพลขับอยู่โอ้ไม่ได้อยู่ได้พักได้ผ่อนทั้งกลางวันกลางคืนในหลายคนทุ่มเทไป ก็เพราะปากเพราะท้องนี่แหละ วิ่งฝักไขว่ เราขนไป บนฟ้าบนอากาศบน ที่ขนไป ตามท้องท้องถนน แม้แต่รถรถไฟ ก็ยังมีขบวนที่ขนสินค้าอย่างเป็น เครื่องอุปโภคบริโภคนั่นแหละ เราก็ต้องทำความเข้าใจนะ ถ้าไม่ทำความเข้าใจก็ยุ่งเลยดิ มันเป็นแต่จักรของมันก็แต่จักรของมันที่สุดของมันเราก็ไม่ได้เอาไปด้วยนะ เอาไปด้วยไม่ได้ง่ายๆดีกว่าเอาไปด้วยไม่ได้อย่าหวังว่าจะไปด้วยได้นะ ก็เหมือนกับคนเกิดขึ้นมาแล้ว มาทำไร่ทำนา เสร็จแล้วหมดกำลัง ทำไป ทำไปก็ขาดทุน ขนาดทำนา ได้ผลเอาไปขายขายเอาเงินมา เอาไปแลกอย่างอื่นมันก็เป็นวัฏจักรของมันอยู่อย่างนี้ ถ้าคนทุกคนเกิดขึ้นมานะถ้าเกิดสมมติบุคคลคนหนึ่งมีทั้งร้อยไร่พันไร่มีทั้งแสนแสนไร่เหมือนกัน ถ้าเผื่อเข้าไปด้วยได้โอ้โหยุ่งนะ ท่านถึงได้กล่าวเป็น พุทธภาษิตเป็นศาสนสุภาษิตเป็นธรรมภาษิตอย่างนี้ เมื่อสัตว์จะตายไม่มีใครป้องกันนะ ทรัพย์สิ่งนี้ติดตามคนตายไปไม่ได้นะ ก็ชัดเจนนะ ที่ไร่ที่นา ที่อยู่ที่อาศัย ถ้าต่างคนต่างตายต่างคนต่างคนไปได้โอ้โหยุ่งเลย น่าจะแย่เลยนะหลวงพ่อว่า แต่มันมีปัญหาตอนที่เราดำรงชีวิตอยู่ดิ เอาไปจำนอง บอกโอ้ธกส โฉนดอยู่นู่นอยู่ธกสอยู่นู่นอยู่นี่ บางคน ตั้งอกตั้งใจจนยังไงไม่มีกินยังไงก็ไม่เป็นหนี้ ไม่ยอมเป็นหนี้ ถ้าเราลงเอยอย่างนี้ลักษณะเออเขาทำก็ทำตามเขา แล้วเสร็จแล้วทีนี้ มันต้องไปไถ่ไง ขณะนั้นไปฝากไว้นะ ก็ก็ก็หวังดอกหวังผลอีกแหละใช่ไหมนะ เหมือนกับเหมือนกับเจ้าหนี้ จะไปโทษเจ้าหนี้ทั้งทั้งหมดก็คงไม่ใช่หรอก ก็เราไปยืมมา เขามีเงินคนที่มีเงินมีทุนเขาก็ใช้ ใช้ใช้เงินไปทำงานอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าใช้เงินไปทำงาน แต่เราเนี่ยไม่มีเงินไม่มีงาน <laughs> อันนี้คือยุ่งเลย ก็ต้องไปหยิบยืมมา ยืมมาแล้วไม่มีส่ง ในหลายๆช่วง หลายๆช่วงนะอย่างยกตัวอย่างเมื่อก่อนย้อนกลับไป โอ้โหเรื่องซาอุ ไปซาอุ คนได้ดีเพราะซาอุไปตั้งเยอะแยะ มันถึงมีเครื่องเตือนเราโอ้ยบอกว่าไปแล้วไปเสียนามาเสียเมีย เสียบ้าน เสียไหลเสียนาด้วยซ้ำไปเลยใช่ไหม ไปเสียนามาเสียเมีย เป็นคำคล้องจองอย่างอย่างอื่นด้วย เยอะแยะไปหมดเลย ก็ไปแล้วมัน เขาเรียกว่าคำว่าหวังไปไปนั้นก็หวังมาไปขุดทองต่างถิ่นต่างที่ ถ้ามันไม่ได้อย่างนี้ไปขุดทองไม่เจอทอง ไปขุดทองแม้แต่ตะกั่วก็ยังไม่เจอเลยยังไม่ได้นี่ อะไรแย่เลยทีนี้ เป็นหนี้เพิ่ม เติมมาทุกวันทุกวัน ดอกเบี้ยน่ากลัว น่ากลัวมาก ไม่มีเงินไปไถ่ไปถอน ยุ่งเลยทีนี้อันนี้ก็เช่นกัน ถ้าสมมติเราทำคุณงามความดีทีนี้ ทำคุณงามความดีมันคนละขั้ว เครื่องหมายก็เช่นกันใช่ไหมล่ะ อยากยกตัวอย่าง อักขระพยัญชนะเองเป็นต้นตัวสระก็มียี่สิบกว่าตัว ตอนที่หลวงพ่อศึกษาก็มียี่สิบแปดตัว ต้องมาประกอบสิพยัญชนะสี่สิบสี่ตัว อ่าน อ่านได้รวมแล้วอย่างเงี้ยเป็นลักษณะ ที่สุดของมันองค์ประกอบอย่างนี้ ถ้าเราอ่านได้ อ่านได้เฉยๆเราไปอ่านได้ที่ไหนเราก็ดีใจเนาะไปอ่านได้ ถ้าศึกษาเราเรียนแล้วเนี่ย มันไม่มันมันไม่ได้กลับไปอ่านที่โรงเรียนนะ ฉะนั้นน้องพ่อก็แย่เลยแต่อ่านแต่ละครั้งต้องกลับไปเรียนไปไปอ่านที่โรงเรียน หรือไปอ่านที่บ้านเกิดใช่ไหมนะ ท่านถึงบอกว่าความรู้นะ มันติดตามตัวเราไป จะนับหมื่นนับแสนก็ช่าง การศึกษาทำให้คนฉลาด การศึกษา นำมาใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งคติคติคดีทางโลกคดีทางธรรมก็ดี โลกิยะก็ดีโลกุตระก็ดีมันก็แยกกันลักษณะ มีกลางวันกลางคืน มีคนเข้าใจที่แท้จริงเกิดสติเกิดปัญญาแต่คนบางคนมีปัญญาที่ ฉลาดเอาเปรียบคนอื่นหลอกคนอื่นอะไรลักษณะ มันก็ไม่ถูกศีลถูกธรรมแล้วมันไม่ใช่ศีลธรรมแล้ว มันตรงกันข้ามกันนะ รักษากาย ไม่ไปทำร้ายคนอื่นรักษาวาจา ไม่ต้อง ไปด่าว่าคนอื่น รักษาหัวจิตหัวใจ ถ้าคนเข้าใจก็รักษาใจเท่านั้นเลย รักษาใจ บังคับกายถ้ากายมันจะไปนั่นก็หัวจิตหัวใจเราบังคับ เลือก เกิดไม่ได้เลือกเกิดไม่ได้เลือกบอกว่าเลือกที่ตายยังเลือกไม่ได้ วันเกิดนะรู้พ่อแม่เราบอก วันเกิดพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่จำผิดไปไง อย่างเราพ่อ พ่อแม่บอกบอกไว้เขียนไว้บอกว่าเกิดวันที่เท่านี้พศเท่านี้อย่างนี้เป็นต้น เราก็เชื่อตามนั้นนะ ถ้าเกิดจำมาผิดมันก็ผิดไปตลอดแต่เราไปใส่ใจไหมนะ ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเกิดวันไหนก็ช่างเกิดมา สร้างทุกข์ เกิดมา หาอยู่หากิน ถ้าหาอยู่หากินไม่เพียงพอแล้วอย่างที่หลวงพ่อ งานมีแต่ไม่ทำ บางคนยังหางานอยู่เลย หางาน เพื่อหวังอะไรหางาน เพื่อต้องการเงิน เอาเงินมาทำอะไรมันก็เป็นหมุนเวียนมันก็เป็นวัฏจักรของมันอยู่อย่างนี้ หลวงพ่อถึงไม่ถ้าพูดถึงตามหลัก มีมาแล้วต้องบริหารให้เป็นนะนะ บริหารไม่เป็นก็ยุ่งไอ้ทีนี้เดือดร้อน เดือดร้อนเลย มีแล้วไปซื้อเหล้า มีแล้วไปซื้อในสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล ยุ่งเลย อย่างง่ายๆก็ คนขายก็ต้องการกำไร ก็ใช่ ต้องการได้มากๆต้องการขายได้มากๆ จำหน่ายได้มากๆคนซื้อก็อ้าว มันไม่ไหวแล้ว เงินไม่พอ เซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน บางสิ่งบางอย่างก็เขียนไว้อยู่แต่ตัวหนังสือใช่ไหมล่ะ แต่ไปอย่างยกตัวอย่างไปกินเหล้านะกึบเข้าไปแล้วเนี่ย เจ้าที่ไหนมาคืนกึบเข้าไปเสร็จแล้ว บอกว่าไม่มีเงิน เซ็นไว้ก่อนนะแน่ ไปซะแล้วไปซะแล้ว ถ้าเกิดไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่ยึดมั่นกับคุณงามความดี เต็มเลยทีนี้ เขาไปต่อไม่ได้ ต่างคนต่างไปซื้อแม้กระทั่งช่วงระยะหนึ่งที่เขาอายัดบัญชีเดือดร้อน คนบริสุทธิ์เดือดร้อนปรากฏว่าเยอะไหมนะมิจฉาชีพก็เยอะไงเยอะมากเลยนะลูกเลี้ยงเต้าถ้าลูกถ้าลูกหลานเนี่ยเขาว่าลูกลูกเผาหลาน เราหลานเกิดหลานเกิดขึ้นมา ก็ผ่านซะ เขาเรียกว่าลูกผ่านหลานเผาเนี่ยยุ่งเลยนะ ยุ่งเลย ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้เป็นมงคลเลยนะยุ่งเลยนะต้องเข้าใจนะอันนี้ก็เช่นกัน เกิดขึ้นมาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า พ่อแม่ พึ่งลูกพึ่งหลาน ขณะที่อายุมากแล้วอะไรแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่อาศัยลูกอาศัยหลาน ถ้าลูกผานหลานเผาหลานลูก ไม่เอาถ่านนะ ยุ่งเลยหลานไม่เอาถ่านยุ่งเลย แย่เลย นำแต่ความเดือดร้อนเข้ามาอันนี้ย่ำแย่เลย รวมทั้งหลวงพ่อด้วย หลวงพ่อก็อาศัยคนอื่นไงอาศัยคนอื่น ไม่ใช่แต่เราคิดได้ทุกทุกเรื่อง แล้วก็ทำได้ทุกเรื่องก็ไม่ใช่นะ ถ้าไม่มีตัวช่วยยุ่งเลย ถ้า มีลูกลูกไม่ให้ความร่วมมือยุ่งเลย มีลูกศิษย์ลูกศิษย์แต่เรา ตักเตือนกันได้ ความเห็นต่างตักเตือนกันได้คุยกันได้ ปรับแล้วก็จูนเข้าหากัน เราก็จะมีความสุขกันเนาะ ออกพรรษาไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ไม่ใช่ออกพรรษาแล้วเลิกทำดีไม่ใช่ ทำดีไม่ใช่วันสุดท้ายไม่ใช่ครั้งสุดท้าย หายใจสุดท้ายนั่นแหละทำไปทำไป ประกอบคุณงามความดีกันทุกคนเนาะวันนี้หลวงพ่อลาไปก่อนขอบใจทุกคนที่ติดตามนะ คราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ